โพสต์นี้ชวนคิดตาม บาดแผลที่ขาแตงโม ที่คนทำงานเรือสงสัยต้องมีเงื่อนงำ เป็นอีกหนึ่งการสูญเสียครั้งใหญ่ของวงการบันเทิงกับการจากไปของแตงโมนิดา นักแสดงสาวมากความสามารถ ที่เพื่อนของเธออ้างว่าพลัดตกจากเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ โดยต่อมาพบร่างของแตงโมในช่วงบ่ายของวันที่ 26 กุมภาพันธ์ โดยแพทย์ชันสูตรเบื้องต้นพบว่ามีบาดแผลที่ต้นขาซ้าย ด้านในมีความยาวประมาณ 1 ฟุต ลักษณะเหมือนเป็นใบมีดฟันเวอะจนเห็นกระดูก แต่ยังไม่แน่ใจว่าเป็นใบมีดจากเรือลำเกิดเหตุหรือไม่โดยล่าสุดชาวเน็ตแห่แชร์ข้อความหนึ่งจากคนที่มีประสบการณ์ทำงานบนเรือว่า ในฐานะคนเคยทำงานบนเรือเกิดความสงสัย จากข่าวที่ออกมาว่าร่างคุณแตงโมมีบาดแผลที่ต้นขาจากการถูกของมีคมฟัน เชื่อแน่ว่าน่าจะเกิดจากช่วงพลัดตกจากเรือ ขาอาจถูกใบจากเรือฟันเอาได้ แต่การที่เรือวิ่งด้วยความเร็วสูงมีอัตราการหมุนใบพัดที่ 2,000 ถึง 5,000 รอบต่อนาที มันจึงเป็นไปได้ยากที่จะตกและฟันจนเกิดเป็นแผลฉกรรจ์ที่ต้นขาด้านในเพียงแค่แผลเดียว เพราะบาดแผลที่ผมเคยเห็นจากประสบการณ์จริง ของคนถูกใบพัดสปีดโบ๊ทที่ติดเครื่องอยู่ฟัน มันคือเครื่องบดหมูดีๆนี่เองดังนั้นสิ่งเดียวที่ผมนึกออกกับบาดแผลที่เกิดขึ้น คุณแตงโมน่าจะตกเรือในขณะที่เรือจอดลอยอยู่ จึงจะเกิดบาดแผลลักษณะนี้ได้ และคนที่พาไปให้การว่าตกเรือในขณะที่เรือวิ่งอยู่ รอยใบพัดที่ฟันเข้าขา มันต้องเป็นริ้วตามจังหวะการหมุนของใบพัด และถามช่างเรือเถอะครับ ไอ้เครื่องยนต์ยุโรปน่ะ เวลามันฟันโดนอะไรสักอย่าง เครื่องมันจะดับทันที ดังนั้นการที่บอกว่าขับเรือคุณแตงโมตกน้ำใบจักฟันขา และคุณบอกว่าไม่รู้มันคือเงื่อนงำแบบสุดตีนที่คนเรือที่ไหนเขาก็สงสัยกันทั้งนั้นแหละครับ ใครว่าผมเป็นนักสืบพันทิปก็ไม่ว่า แต่ขอเอาประสบการณ์ช่วยนักท่องเที่ยว โดนใบพัดเรือฟันมานักต่อนักเป็นตัวยืนยัน เรือไม่จอดลอยอยู่เฉยๆ ไม่มีวันใบจากเรือฟันที่ต้นขาได้แผลเดียวเป็นแน่
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ